JK นำเสนอให้ชมกับรถ TOYOTA COROLLA ALTIS นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ เป็นรถยนต์ปี 01 เครื่องยนต์ 1,800 ซีซี ตัว E เกียร์ออโต้นะคะ ใช้ดีค่ะทุกท่านเป็นโฉมของหน้าหมูนะคะ ถึงจะมีอายุกันมากแล้ว แต่ว่าออติสนี้เป็นรถที่มีความทนทานมากๆเลยนะคะ เป็นรุ่นเดียวกับที่เป็นแท็กซี่ค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะคะ ตัวถังสวยไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ เล่มเอกสารมีให้นะคะ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ดีพร้อมขับ วิทยุ CD USB มีฟังนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ ใช้งานได้ปกติ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบสมบูรณ์ดีค่ะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าและภายในเป็นเบาะหนังนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้ราคาอยู่ที่ 59,000 บาทค่ะ สนใจดูรถด้วยตนเองได้ที่จังหวัดอยุธยานะคะ เป็นพิกัดดูรถอยู่ในอำเภอหนองบุญมากค่ะ มีเบอร์โทรของคนขายอยู่ใต้คลิปด้วย สามารถสอบถามรายละเอียด หรือว่าต้องการนัดดูรถให้นัดหมายล่วงหน้านะคะ เพื่อความสะดวกทั้งสองฝ่ายค่ะ แอดมินแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ